ตัวอย่างจากวันนั้นนะครับที่ผมตัดแต่งทำเป็นบอนไซลงกระถางแล้วเนี่ยเริ่มแตกใบอ่อนนะครับดูสภาพแล้วแข็งแรงดีนะครับ ใบอ่อนก็เขียวเข้มและมีนะฮะจากเดิมอยู่แบบนี้นะจะให้กิ่งมาอยู่ทางด้านนี้และกิ่งสามอยู่ทางด้านหลังไม้จะมีความลึกทันทีเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานีมือใหม่ป้ายแดงนะครับ เรามาติดตามเทปที่แล้วนะครับ ที่ผมไปซื้อต้นไม้ที่ร้านไม้ประดับนะครับแล้วก็ นำมาทำเป็นบอนไซมาตัดแต่งนะครับซึ่งคลิปที่แล้วนะครับเอ่อผมจะแปะไว้ให้นะครับก็ติดตามได้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูภาคหนึ่งนะครับความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยผมก็นำต้นไม้จากร้านไม้ประดับนะครับที่ผมซื้อมาครั้งนั้นจะมีต้นนีออนต้นไทรเกาหลีหรือไทรไทเกอร์นะครับแล้วก็ต้นเข็ม ต้น หงฟู่นะครับ ส่วน จากวันนั้นมาถึงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างติดตามมาครับ ต้นตัวอย่างจากวันนั้นนะครับที่ผมตัดแต่งทำเป็นบอนไซลงกระถางแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นต้นหงฟู่นะครับแล้วก็ต้นเข็มนะครับมาติดตามต้นหงฟู่กัน ต้นหงฟู่ผมตัดเป็นทรงเอาไว้โดยที่ ไม่ได้เข้าลวดไว้เลยนะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยเริ่มแตกแล้ว นะฮะเริ่ม แข็งแรงนะฮะจะเห็นว่าใบอ่อนแทงมาแล้วอันนี้หงฟู่เนี่ย หรือต้นที่ผมทำชุดนี้นะฮะผมยังไว้ในพื้นที่ลำไร นะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มนำออกแดดละสักครึ่งวันพอเริ่มออกแดดครึ่งวันเนี่ย ต้นหงฟู่เนี่ยใบจะแดงกว่านี้ใบจะสีแดงเข้ม แล้วก็ช่วงนี้ไม้แข็งแรงแล้วนะครับ เห็นจะสังเกตว่าพอใช้มือคุ้ยดินเนี่ยจะมีรากฝอยนะครับ อันนี้ เป็นต้นหงฟู่ นะฮะ ซึ่งผมยังไม่ตัดแต่งนะครับเพราะว่ากิ่งเขาเพิ่งแตกออกมายัง การที่เราตัดแต่งบ่อยเกินไปเนี่ยช่วงที่ไม้มีใบอ่อน ต่างๆเนี่ยจะทำให้ระบบ ของต้นไม้เขาเนี่ยชะงักหยุดการเจริญเติบโตไปเขาต้องสร้างใบอ่อนขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้ผมจะเลี้ยงใบอ่อนชุดนี้ ให้กิ่งเขาแก่ก่อนนะครับแล้วถึงตัดแต่ง ครับอันนี้เป็นต้นหงฟู่เดี๋ยวต้นต่อไปจะเป็นต้นเข็มนะครับต้นเข็ม ก็ตัดแต่งแล้วทำฟอร์มเอาไว้แล้วเข้าลวดทิ้งเอาไว้นะครับก็ เริ่มแตกใบอ่อนนะครับดูสภาพแล้วแข็งแรงดีนะครับ ใบอ่อนก็เขียวเข้มและมีการแทงยอดอ่อนมานะฮะ ส่วนที่เราไม่ต้องการก็เอาทิ้งไปนะครับ เข็มก็จะได้เริ่มมีฟอร์มนะฮะเริ่มมีฟอร์มบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ต้องใช้เวลานะครับเขาก็จะเริ่ม แตกใบแน่นขึ้นและอาจจะติดดอกด้วยนะครับ เข็มนี่ไม่จำเป็นต้องต้นเล็กต้นใหญ่นะครับคือพอลองมาทำเป็น bonsai เนี่ยเขาตั้งต้นได้แข็งแรงก็ติดดอกแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นต้นเข็มครับเราก็จะต้องเลี้ยงพุ่มด้านล่างให้ แน่นกว่านี้อีกนะครับไม้จะได้ฟอร์มการสร้าง bonsai ต้องใช้เวลานะครับ นี้ช่วงระยะเวลาไม่นานนักนะครับ เดี๋ยวดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้เป็นต้นไทรเกาหลีหรือไทรไทเกอร์นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเที่ยวที่แล้วเลยเป็นต้นที่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นโครงสร้างที่สวยงามมากนะครับได้จังหวะได้สัดส่วนดีนะครับ ช่วงเวลาไม่นานหลังจากปลูกลงกระถางนะครับก็แตกใบอ่อนมาดีนะฮะ ใบอ่อนเนี่ยแทงออกมาแล้ว แล้วก็ ก่อนเพื่อนเลยแทงมาต้นแรกเลยนะฮะแล้วช่วงที่เขาแตกใบอ่อนมาเนี่ย ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ได้มาดูแลมากนักฝากเขารดน้ำนะฮะเขารดน้ำไม่ถึงครับต้นนี้ ต้นแห้งไปพอผมมาอีกทีนึงเนี่ย ใบเหี่ยวใบแห้งลงไปนะครับ มาจากเ เขารดน้ำไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าวางอยู่รวมๆกัน วางพอวางอยู่รวมกันต้นนี้อยู่ในสุดน้ำไม่พอนะก็เลย แห้งตายไปอันนี้เป็น อุทาหรณ์สำหรับผู้เลี้ยง bonsai นะครับ เวลาเลี้ยง bonsai แล้ว ต้องดูแลให้ดีนะครับ การรดน้ำไม่พอในช่วงที่ไม้แตกใบอ่อนเนี่ย จะทำให้ต้นไม้ตายโทรม ตายได้เร็วเลยนะครับเพราะช่วงที่แตกใบอ่อนจะเป็นช่วงที่ต้นไม้กำลังเจริญเติบโตต้องการน้ำนะครับ ต้องให้น้ำเพียงพออันนี้น้ำไม่พอก็ตายไปนะครับอันนี้เป็น อุทาหรณ์ของคนเลี้ยง bonsai นะครับ ต้นต่อไปนะครับจะเป็นต้น นีออน นะฮะนีออนต้นนี้ แตกกิ่งมาแข็งแรงดีเลยนะครับสังเกตจาก กิ่งต่างๆนะฮะ ชุดพวกนี้แข็งแรงดีแต่กิ่งเขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเข้าลวดนะครับ เพราะว่า กิ่งอ่อนพวกนี้ถ้าไปเข้าลวดตอนที่กิ่งยังเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ อย่างแรกอาจทำให้กิ่งช้ำอย่างที่สองนี่กิ่งอาจฉีกขาดได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เข้าลวดต้นนี้แต่เดี๋ยวผมจะเลือกกิ่งไว้ก่อนเลือกเฉพาะกิ่งที่ เราต้องใช้กันจำเป็นนะฮะกิ่งที่จำเป็นนะครับ ต้นอื่นยังไม่มีอะไรต้องทำนะครับก็มี ต้นนีออนผมจะเลือกกิ่งทิ้งเอาไว้นะครับ กิ่งล่างไม่ต้องการแล้วนะครับ มี กิ่งนี้ ผมจะเก็บไว้ช่วยก่อนนะครับ ถ้า เป็นกิ่งถ้าสมมุติเราไปเอากิ่งด้านบนเป็นกิ่งแรกนะครับก็จะไม้จะดูสูงอันนี้ก็ถ้าเราไว้กิ่งนี้ไม้ก็จะดูต่ำลงมาหน่อยนะครับ แล้ว พอเราได้กิ่งนี้สมมุติว่ากิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่งสมมุตินะฮะ กิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งสอง กิ่งระหว่างหนึ่ง สองก็อาจจะเป็นกิ่งสามหรือกิ่งหลังก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้กิ่ง อันนี้เป็นกิ่งสาม ดึงไปช่วยทางด้านหลังนะครับ กิ่งที่เราไม่ต้องการก็ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ นะฮะผมก็ จะออกไปช่วยถ้ามองจากด้านข้างนะครับ กิ่ง หนึ่งที่อยู่ด้านล่างผมจะ ดัดชี้ออกมาทางด้านนี้ นะฮะจากเดิมอยู่แบบนี้นะจะให้กิ่งมาอยู่ทางด้านนี้และกิ่งสามอยู่ทางด้านหลังไม้จะมีความลึกทันทีเลยนะครับ กิ่งอื่นก็ไม่ต้องการแล้วนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับกิ่งที่ไม่ต้องการเราออกไปนะครับก็คัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกไปซึ่งแตกออกเยอะพอสมควร กิ่งที่อยู่ ชิดกับโคนต้นโคนกิ่งนะครับเราออก ครับก็ จะเริ่มเห็นทรงนะฮะ ชุดกิ่งพวกนี้นะครับเราก็ ในอนาคตเราค่อยมาเข้าลวดทำรายละเอียดกิ่งไปนะครับ แตกให้เยอะทีเดียวนะฮะ กิ่งชุดนี้นะฮะที่ตัดเอาไว้อันนี้ก็แตกนะครับเพียงแต่ว่า เพิ่งแตกเป็นตุ่มตาเล็กๆนะครับยังไม่แตก เป็นใบออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้แตกแล้ว กิ่งชุดนี้แตกแล้วนะครับเป็นตุ่ม รอแตกใบนะฮะ ชุดนี้ ตรงปลายไม่แตกนะครับ การจะดูต้นไม้ว่ากิ่งแห้งยังเขียวอยู่หรือไม่ยังตายหรือยังนะครับลองใช้ เล็บขูดดูอันนี้แห้งไปแล้วนะครับ ก็ ตัดทิ้งไปนะครับ กิ่งพวกนี้นะครับที่ยังเขียวอยู่นะฮะเราต้องปล่อยให้กิ่งเริ่มเป็นสีน้ำตาลก่อนแล้วเราถึงตัด หรือกิ่งใหญ่ได้ขนาดแล้วเราถึงตัดนะครับช่วงนี้ผม ยังไม่เข้าลวดนะครับถ้าเข้าลวดอัด อาจจะทำให้กิ่งช้ำหรือ กิ่งหักกิ่งหลุดได้นะครับ ก็เลี้ยงไปก่อนนะฮะก็รอให้กิ่งใหญ่ได้ขนาด ทุก อันก็เริ่มมีตำแหน่งหมดแล้วนะฮะจะเห็นฟอร์มอย่างคร่าวๆแล้วนะครับไม้ก็จะมีฟอร์มแล้วนะครับ กิ่งชุดนี้ ชุดนี้ นะฮะจะเห็นฟอร์มคร่าวๆแล้ว ต้นไม้ทุกชนิดนะครับช่วงที่เราเลี้ยงกิ่งหรือเลี้ยงยอดที่กิ่งยังไม่ได้ขนาดหรือยอดยังไม่ได้ขนาดอย่าเพิ่งไปตัดปลายนะครับถ้าเราตัดปลายเนี่ยจะทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยหยุด นะครับไม่ว่าเราจะสร้างบอนไซต้นเล็กต้นใหญ่หรือไซส์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้ากิ่งยังไม่ได้ขนาดอย่าเพิ่งไปตัดปลาย ครับถ้าตัดไม้จะหยุดการเจริญเติบโตกิ่งจะโตขึ้นช้ามากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้ได้ขนาดก่อนนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะครับว่าต้นแบบนี้ อยากให้โคนมันใหญ่จะทำอย่างไรนะครับซึ่ง bonsai เนี่ยถ้าจะให้โคนใหญ่เนี่ยไซส์นี้เนี่ยจะทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราสร้างเป็น bonsai ไซส์เล็กไปแล้ว การที่เราจะได้โคนใหญ่เราต้องได้โครงสร้างที่โคนใหญ่มาอยู่เลยนะครับแล้วมาตัดเตี้ย แล้วนำมาทำหรือโคนที่ใหญ่อยู่แล้วจากโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ แล้วนำมาทำ bonsai ซึ่งไม้โคนแบบนี้จะไปให้โคนใหญ่อีก เป็นไปได้ยากนะครับแล้วค่อนข้างที่จะ โตช้านะครับเพราะฉะนั้น โครงสร้างเป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าได้โครงสร้างมาอย่างไรเราก็จะสร้างต้นไม้ตามโครงสร้างนั้นโคนใหญ่ มันก็ใหญ่มาจากโครงสร้างเลยนะครับถ้าแบบนี้ต้องการให้ใหญ่ต้องไปขยายกระถาง หรือนำไปลงดินให้ต้นใหญ่ขึ้น เราค่อยนำมาตัดทำ bonsai นะครับแต่ในต้นตัวอย่างเนี่ยเราต้องการทำตั้งแต่เป็นไม้ต้นเล็กๆเป็นไม้ประดับต้นเล็กๆนะครับก็เลยตัดทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เข้าใจนะครับการที่เราจะได้โครงสร้างสวยๆ ต้องได้ตั้งแต่แรกนะครับว่าทำให้โคนใหญ่ นะครับแล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าอยากให้โคนสวยทำอย่างไรเป็นคลิปเรื่องการจัดรากนะครับของต้นไม้นะฮะ เพื่อนๆลองไปค้นหาดูนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับเรื่องการจัดรากนะครับแล้วถ้ามีโอกาสผมจะทำเรื่องการจัดรากให้อีกนะครับนำเสนอในตอนต่อๆไปอีกนะครับสำหรับไม้ประดับที่เราทำกันในวันนี้นะครับก็ได้ประมาณตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วอีกสักประมาณหนึ่งเดือนเรามาติดตามกัน ว่าพัฒนาการของ ไม้จากสวนไม้ประดับทั่วๆไปเนี่ยเป็น bonsai ได้อย่างไรนะครับ ไม้ประดับ จากร้านขายต้นไม้ทั่วๆไปนะครับเราสามารถนำมาทำ bonsai และนำมาเลี้ยงเป็น bonsai ได้จริงนะครับ ซึ่งการเลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะครับบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไป หาต้นไม้ที่มีราคาแพงหรือราคาสูงอะไรมากมายก็ได้นะครับเราเลี้ยงเพื่อความสุขนะครับพักผ่อนหย่อนใจของเรานะครับแล้วหาโครงสร้างได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหน ของประเทศไทยนะครับก็หาได้นะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะครับร้านขายไม้ประดับมีอยู่ทั่วไปทั่วประเทศเลยนะครับสามารถหาได้ทั่วนะครับ แล้วสามารถหาจากแหล่งธรรมชาติได้โดยที่จะไม่จำเป็นต้องไปบุกรุกอุทยานอะไรก็ได้นะครับตามข้างถนนขอผู้อื่นจากหน้าบ้านหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเรา หามาทำได้หรือไม้ประดับเดิมๆที่เราปลูกอยู่แล้วในบ้านลงดินอยู่แล้วก็สามารถนำมาทำได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ นำมาทำเป็นบอนไซได้เลี้ยงได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนมากนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับผมจะมานำเสนอ ว่า ต้นไม้เหล่านี้จะมีพัฒนาการอย่างไรนะครับการทำบอนไซไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ใช้เวลาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนรอนะครับ ท้ายคลิปครับ เคยมีคำพูดว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนะครับคือข้อผิดพลาดเล็กน้อยแค่นั้นเองจากการรดน้ำไม่ถึงนะครับทำให้ต้นไม้ตายนะครับ รู้อยู่นะครับทั้งๆที่รู้อยู่นะครับว่าอะไรจะเป็นอย่างไรนะครับก็ทำได้แต่ว่า ผิดพลาด ฝากรดน้ำไว้หน่อยหนึ่งก็ทำให้ต้นไม้ตายนะครับเพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจทำให้เกิดความเสียหายอันใหญ่หลวงก็ได้หรือคำพูดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่คิดพูดไปโดยไม่คิดก็อาจทำร้ายจิตใจคน ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับเราไม่สามารถเรียนรู้ได้เลยว่า สิ่งที่เราพูดไป ทำร้ายใครหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะ ออกจากปากของเราขอให้เป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับ เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่จริงเป็นเรื่องที่ไม่เกิดความเสียหายกับคนอื่น จะได้ไม่สร้างความเสียหายให้กับคนอื่นและตัวเราด้วยครับ สวัสดี